ในที่สุดฉันก็กำจัดพวกเธอได้อีพวกชะนีทั้งหลาย สมหน้า ตายได้สักก็ดี เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
มึงฆ่ากู
มึงเป็นใครอ่ะ
ฆ่ากูมึงต้องตาย
เฮ้ย
ฆาตกรตายไปทำอะไรให้มึงกูไปทำอะไรให้มึงเร็วชั่วเร็วมึงต้องตายคนอย่างมึงต้องตายกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง เหยียบมึงมึงต้องตายมึงต้องไปอยู่กับกู มึงต้องมาอยู่กับกู
โอ้สุดท้ายก็จบเรื่องบ้าๆนี้สักที
นะพี่นะดีใจมันอย่างน้อยเราก็ได้ทำบุญให้เขาอ่ะสามคนอ่ะได้ไปผุดไปเกิดอยู่แล้วอ่ะ
จะไปไหนต่อนะ
ไม่รู้กันพี่เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโทรศัพท์เข้าที่
ฮัลโหล อืม การเดินไปหาเนี่ยเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนะ
เฮ้ยใครอะใครอะเฮ้ย
แป๊บนึงพี่โหใจเย็นอ๋ออยู่กับพี่ที่รู้จักอ่ะ เดี๋ยวรีบไปหาแค่นี้นะรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
นี่
แหมมองงี้อิจฉาผมมาสิ
กลับตัวยังเหรอแก
ผมก็กลับแล้วเออแต่ว่าพี่ไม่เห็นใส่เสื้อตำรวจบ้างเลยอะ
พี่โดนว่างานเลยน้องเอ้ยไปพูดถึงมันเลย
โอ้ ชักไม่ไหวแล้วนะพี่
เอ้ยงั้นก็โชคดีแล้วกันเบอร์โทรพี่ก็มีแล้วเนี่ย
พี่ฝากก่อนครับพี่
มีแล้วโทรมา
ได้พี่
ไปไปโชคดีไป
ไอพี่
ไป
ผมกอดพี่ทีดิ
โอ้ยอย่าอย่าเฮ้ยพี่ขานะเฮ้ยจับมือกันวะ
ก็ได้พี่
ตกลงตามนี้แล้วกัน โอเคโอเคโอเค